ดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลแชร์ค่าข้าวคนละ เจ็ดพัน บาท แกนนำมา สิบสอง คนนับรวมรวมแล้ว มื้อนี้จ่ายทั้งหมดกี่บาท นายอนุทินชาญวีรกูล พรรคภูมิใจไทย เป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล และแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่โรงแรมแมนดาริน โอเรียนเต็ลกรุงเทพมหานครณห้องรีเจนซี่รูม ซึ่งถือเป็นการร่วมรับประทานอาหารค่ำครั้งที่สองของรัฐบาลในชุดนี้ โดยพรรคภูมิใจไทย เป็นเจ้าภาพ ซึ่งครั้งแรกพรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพ มีบรรดาหัวหน้าพรรคและแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเข้าร่วมกันอย่างคึกคัก เจ้าภาพดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงมหาดไทย นายชัยชนก ชิดชอบ สสบุรีรัมย์ และเลขาธิการพรรคพรรคเพื่อไทย พท นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬา ในฐานะเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช นายพีรพันธ์สาลีรัตน์วิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน หัวหน้าพรรครทสช นายเอกนัฏ พร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ในฐานะเลขาธิการพรรครทสช พรรคประชาธิปัตย์ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายเดชอิศขาวทอง รัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขในฐานะเลขาธิการพรรคพรรคชาติไทยพัฒนา ชทพ นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม หัวหน้าพรรค นายประภัสร์โพธสุธน เลขาธิการพรรคชทพ พรรคชาติพัฒนา นายสุวัฒน์ลิปตพัลลภ ประธานพรรคชาติพัฒนา ชพน พรรคประชาชาติ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงยุติธรรมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชาติพรรคกล้าธรรม นายชูกาโนมัทา เลขาธิการพรรคขณะที่พรรคกล้าธรรม กท หัวหน้าพรรคกล้าธรรม นางนฤมลพินโยสินวัตร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะหัวหน้าพรรคกล้าธรรม กท นายไผ่ลิก เลขาธิการพรรคกล้าธรรม กท งานดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลในครั้งนี้ นายอนุทินขอให้หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค ที่เข้าร่วมดินเนอร์วันนี้จ่ายค่าอาหารคนละ เจ็ดพัน บาท ให้กับตนด้วยเนื่องจากเป็นเจ้าภาพจัดรับรอง จัดการหาในครั้งนี้และออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดไปก่อน เพราะงานเลี้ยงวันนี้เป็นแบบอเมริกันแชร์ หากนับจำนวนคนร่วมดินเนอร์พรรคร่วมในครั้งนี้ พบว่ามีแกนนำพรรครวมถึงเลขาพรรค ที่เข้าร่วมงานมากถึง สิบห้า คน เมื่อลองคำนวณค่าอาหารในมื้อนี้ ตกหัวละ เจ็ดพัน บาท สิบห้า คน x เจ็ดพัน บาท เท่ากับว่าดินเนอร์พรรคร่วมในมื้อเย็นนี้ รวมค่าอาหารทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าพัน บาท อย่างไรก็ตามนี่เป็นสันนิษฐานค่าคำนวณเฉพาะค่าอาหารเท่านั้น ยังไม่รวมค่า service ค่าห้อง และค่าอื่นๆที่อาจจะชาร์จเพิ่มนะ ถ้าอยากรู้ค่าใช้จ่ายดินเนอร์มื้อนี้จริงๆแล้วล่ะก็ คงต้องไปถาม เสี่ยหนู เองแล้วล่ะ